หุงข้าวด้วยไมโครเวฟก็อร่อยนุ่มเหมือนกัน คือสั่งข้าวหอมมะลิ 100% ถิ่นสยามของข้าวแสนดีมา สั่งกดในตะกร้า TikTok Shop ก็ได้ถึงบ้านง่ายมาก คือวันนี้เราก็จะมาหุงข้าวด้วยไมโครเวฟกันนะครับ คือจะบอกว่าง่ายมากแล้วก็ทำบ่อยด้วย
อันดับแรกนะครับเราก็ต้องใส่ข้าวลงไปนะเนื่องจากถ้วยมันเล็กนะครับ
ก็ใส่ นะครับ
เราก็ต้องใส่ไป2ถ้วยนะครับ
แล้วก็จะซาวข้าวสักนิดนะครับ
แล้วก็ซาวข้าวสัก1น้ำนะครับ แล้วก็เทออก ใส่น้ำนี่เราสามารถดูสูตรได้หลังถุงเลย เราใช้เป็น1ต่อ 1.2 นะครับ เทไปเลย สูตรนี้ก็คือข้าวหอมนุ่มอร่อยแน่นอน แล้วก็ปิดฝาเตรียมเข้าไมโครเวฟนะครับเราก็จะตั้งเวลาไว้
ตึงๆ
15 นาทีนะครับ ระหว่างรอก็ เอาเป็นว่าพักชมสิ่งที่น่าสนใจดีกว่า ข้าวที่หุงนะครับเป็นข้าวหอมมะลิ 100% ถิ่นสยามจากแบรนด์ข้าวแสนดี ข้าวก็คือหอมนุ่มเรียงเม็ดสวยมาก
ใครที่อยากได้ข้าวหอมนุ่มอร่อยก็สั่งเลยในตะกร้า หรือสามารถสั่งได้ทุกช่องทางออนไลน์ของข้าวแสนดีเลย แล้วก็หุงข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยเฮ้ย สวยเลยอ่ะ น่ากินไหมบอกว่าที่ห้องไม่มีทัพพีนะครับ เรามีเป็น ช้อนเอา อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ข้าวแบบเรียงเม็ดแบบเป็นสวยเลยเสร็จแล้วทาดา
ข้าวก็คือเมล็ดสวยมากแล้วหอมอร่อยอีกสุดยอด
ก็คือช่วยเพิ่มการกินให้อร่อยขึ้นมัน10 เท่า สั่งเลย